เป็นอะไร คุณมิโซเป็นอะไร
รถจมถนนไปเลย ไปทางไหนนะ
เอา
เรียบร้อย
โอ้ต้นไม้ล้มเลยครับจะรอดไหมครับเนี่ย สวัสดีกันท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผม MINTKUNG XD วันนี้เราไปอยู่กับ
네, 안녕하세요. 미소예요.
วันนี้เราก็ไปอยู่กับมีโซนะครับผมนะวันนี้เรามาเล่นแมปอะไรกันเอ่ย โอเค
อะไรวะ
โอเคโอเค วันนี้เรามาอยู่กับแมปอะไรครับผม
วันนี้เรามาอยู่กับแบบ Work at a Pizza Place ค่ะ
ใช่ครับผมนะวันนี้เราจะมาสมัครเป็นพนักงานเพราะว่าตอนนี้นะครับดูทางช่องขวาบนได้เลยครับว่าเราขาดพนักงานนะครับตอนนี้ใช่ไหมครับคุณมีโซ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลยนะครับไปเอาละครับคุณมีโซครับนี่ตำแหน่งอะไรครับเนี่ย
ขาดพนักงานจำนวนมาก อ่า เจสันวอน ก็คือแคชเชียร์นะคะ
อ๋อแคชเชียร์นี่เองนะครับผม วิธีการต้อนรับลูกค้าคืออะไรครับเนี่ยผมพูดเกาหลีไม่ได้เลยอะครับ
อ๋อคำต้อนรับนะคะก็คือ also sale แปลว่ายินดีต้อนรับค่ะ
โอเคครับผมนะโอเคเรามารับออเดอร์จากลูกค้ากันดีกว่าว่าเขาต้องการอะไรผมต้องการโซดาโอเคจัดไปครับผมโอเคนะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตำแหน่งของแคชเชียร์นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูตำแหน่งต่อไปดีกว่านะครับตำแหน่งนี้แหละครับคุณมิโซนี่คือตำแหน่งอะไรครับเนี่ย
โยริสะ แปลว่าเชฟค่ะ
อ๋อเชฟนะครับก็คือทำอาหารนะคะแหละ
ทำอาหารค่ะ
แต่ว่าอันนี้มันเป็นร้านนี่ไงพิซซ่าเนาะเขาทำพิซซ่าแหละไม่ได้ทำอะไร เดี๋ยวเราจะมาลองทำพิซซ่ากันดูนะครับว่าทำยังไงครับผมอันนี้มีใครส่งเลยเว้ย
โอ้
ไหนคุณมิโซทำให้ดูหน่อยครับพิซซ่าทำไงครับเนี่ย
โอ้โอ้ ทำยากมากนะคะ
<laughs> เดี๋ยวเอาออกให้ครับอันนี้ อันนี้ส่งไป ได้แล้วครับผมติ๊กถูกติ๊งติ๊งแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูตำแหน่งต่อไปกันดีกว่านะครับแล้วตำแหน่งนี้ครับคือตำแหน่งอะไรครับเนี่ยโอ้โหวุ่นวายมากเลยครับเนี่ยตรงนี้
อ๋อ ตำแหน่งนี้นะคะก็คือพิซซ่าโผจังหวันก็คือคนแพ็คพิซซ่าหรือคนนำพิซซ่าเข้ากล่องแล้วก็นำส่ง ตำแหน่งต่อไปค่ะ
อย่าเพิ่งนับตำแหน่งต่อไปสิคุณทำแพ็คพิซซ่าก่อนใจเย็นนะ
โอ้ดูวุ่นวายจังเลย
ไห นคุณมีโซโชว์สาธิตทำแพ็คพิซซ่าหน่อยครับเนี่ย
อ๋อโดนเลี้ยงกล่องซะแล้ว
คือทำไมมีหลายคนนะว่าที่ทำเนี่ยทำไมทำกันเยอะจังเลยเนี่ยแพ็คพิซซ่าเนี่ยฮะคุณมีโซคิดว่ามันง่ายใช่ไหมครับเนี่ยอันเนี้ยพิซซ่าแพ็คพิซซ่าเนี่ยง่ายใช่ไหมครับเนี่ยคนถึงมาเยอะเนี่ยดูดิ
ทำไมส่งไม่ได้อะ ง่าย
ง่ายมากใช่ไหมครับ
ง่ายง่ายแล้วมั้ง
นี่ต้องใส่ยีครับ เอ้าไม่ไปอ่ะโอ้โหแล้วทำไมไม่ไปวะนี่ไปแล้วนี่
ดูวุ่นวายจังเลย
วุ่นวายโคตรวุ่นวายอ่ะไปต่อไปดีกว่าครับคุณมีโซครับอันนี้ตำแหน่งอะไรครับเนี่ยโอ้ของเยอะมาก
ตำแหน่งนี้นะคะก็คือแพทไดวอน เดลิเวอรี่ค่ะ
มันคืออะไรครับเนี่ย
คนส่งพิซซ่านะคะ
คนส่งพิซซ่าเนาะเดี๋ยวเราไปส่งแต่ละบ้านกันดีกว่าครับคุณมีโซครับไปเอาล่ะเดี๋ยวเราจะต้องไปส่งพิซซ่าให้กับเรา
อือหือ
คนที่มาสั่งเนาะลูกค้าเนาะเราก็ต้องขับรถไปเนาะโอเคไปเลยเราก็ต้องไปคนละที่ละทางนะ ขอให้โชคดีนะครับคุณมีโซผมไปส่งพิซซ่าแล้วนะครับเนี่ยไป
ไม่รู้เข้ารถไม่ได้
<laughs> คือเราอ่ะจะได้ส่งคนละที่เนาะเราไม่ได้ส่งที่เดียวกันเนาะ
ใช่แล้ว แล้วเราไม่ชอบการขับรถที่สุด
จะคิดเนาะ คือแบบ ลูกค้านี่ก็สั่งอะไรแย่จังวะนี่นะฮะ
เป็นการขับรถที่ต้องใช้สมาธิเป็นอย่างมาก
<laughs> เป็นอะไร คุณมีโซเป็นอะไร คุณมีโซเป็นอะไรครับเนี่ย
รถจมถนนไปเลย ออกจากรถไม่ได้ โอ้
เหมือนทางคุณมีโซที่วุ่นวายจังเลยครับเนี่ยตรงนี้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ๋อได้แล้วโอเค
กำลังกลับ
อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับผมขับรถไม่ค่อยดีครับ มาแล้วเอาของมาส่งแล้วครับลูกค้าครับ
อืม น่าจะได้ขับรถยาวอยู่นะเนี่ย
โอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับของ Delivery นะครับผมเดี๋ยวไปดูในตำแหน่งต่อไปนะครับ พี่มีโซครับคือตำแหน่งนี้คือตำแหน่งอะไรครับเนี่ยที่เราใส่ชุดอยู่เนี่ย
อ๋ออย่างนี้คือ คงกึบบอน ก็คือผู้ผลิตนะคะ
คือตำแหน่งอะไรครับ ผู้ผลิตเนี่ยเขามีหน้าที่อะไรอะครับผมอันเนี้ย
นำของไปส่งกับให้กับบริษัทค่ะแล้วก็ผลิตของค่ะ
โอเคแล้วไอ้ปุ่มเนี่ยมันคืออะไรครับเนี่ยพี่บิโซ
เป็นปุ่มกด ให้ของลงมาค่ะแบบเนี้ยค่ะ
โอ้โหของเยอะมากเลยครับพี่บิโซกดเยอะมากเลยเนี่ยตอนนี้เราขาดเลยเนี่ยมีชีสแล้วก็มี tomato sauce ก็คือซอสมะเขือเทศแล้วก็
หลด
แป้งมันขาดนะครับพี่บีโซโอ้โหโคตรเยอะนะครับพี่กดเยอะมากเลยเนี่ยอย่ากดเยอะ
สักครู่
พอแล้ว พอ เยอะไปไม่งั้นพี่บีโซก็ไปเอาอีกคันแล้วมาขับเองนะครับผม
โอ้โห
มาเดี๋ยวผมหน้าที่ขับรถเองเพราะว่าพี่แกเขาขับรถไม่เก่งครับเอ้ยพอแล้วมั้งพอแล้วพี่บีโซพอเฮ้
เดี๋ยวนึง
ขึ้นมาครับ
ไปเลย
ไหนวะ ขึ้นไปแล้วเหรออ๋อโอเคไป
ขึ้นแล้ว
เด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 โอ้ เฮ้ยนี่มันจะมาชนหลังเนี่ย ไม่ไหวนะ ถึงแล้วนี่อ่ะ เอาละเดี๋ยวเปิดเลย นี่ของมันก็จะส่งไปแล้วนะครับผมตอนนี้นี่ปุ๊บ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 เลยนี่เรียบร้อยครับของก็จะเด้งขึ้นนะครับอุ้ยพี่ดูสิไอ้กล่องเนี่ยมันจะหมดแล้วนะคะพี่ ไปพี่เราไอ้นี่เราขาดไอ้นี่กล่อง นะไป พี่โซขึ้นมาครับอุ้ยผู้จัดการมาว่ะ เขามาดูงานเราเนี่ยไปดีกว่ารีบไปดีกว่าไม่อยากอยู่
ผู้จัดการยังขึ้นเงินเดือนให้เลยอ่ะ
ใช่ผู้จัดการขี้งกอะไม่ขึ้นเงินเดือนให้เราเลยอะเราได้ไม่เครียดไม่กี่บาทเอง ครับให้มันตรงเอ้าชนพี่มีโซนี่ไม่อยากขับรถเองบ้างเหรอครับเนี่ย
ให้ขับดูไหมล่ะ
งั้นขับคนละคันดีไหมครับพี่เราจะได้แบบของนี่เอ้าทำไมอะงั้นเดี๋ยวผมเป็นคนที่นั่งดูพี่นั่นเดี๋ยวมาดูฝีมือพี่มีโซนะครับว่าขับรถจะเป็นยังไง
ไม่เอา ของหล่นละนีแล้วนะ
<laughs> เฮ้ยรอดูเผื่อแบบพี่แกอาจจะดีเอ้าไปพี่มีโซขับรถให้ผมหน่อย
อ่ะ
ขึ้น ไป
ไปทางไหนนะ
เอา จะไปร้านพิซซ่าถูกไหมครับเนี่ย
เรียบร้อย
โอ้ต้นไม้ล้มเลยครับขับจนต้นไม้ล้มเลย
อ้าว
พี่ครับได้ทำใบขับขี่มาหรือยังครับเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอเค ยังเลย
โอ้โหผมจะตายไหมครับอันนี้
โอ้เมียนี่
จะรอดไหมครับเนี่ย พี่ไม่มีใบขับขี่ด้วยอะ
ยัง
เอ้าเฮ้ย
กิ่งขาตะไคร้เวอร์
เฮ้ยมึงชนทำไมวะ ต้องกลับรถกูไว้เนี่ย หัน ไว้ ชนรถทำไมเดี๋ยวผมเอาออกให้แหละอะ
เข้าได้ไหมวันนี้
จะรอดูแล้วกัน
ไปเลย
อ่ะนี่ครับปล่อยเลยปล่อยของเลย ปักปุ๊บปักปุ๊บปัก พี่มีโซครับผมรู้สึกแบบเหนื่อยจังเลยครับพี่มีโซคือแบบผมอยากพักผ่อนบ้างอะพี่ไปบ้านใครดีอะครับพี่วันเนี้ย
บ้านมิ้น
<laughs> โอเคไป
อะไรอะไร
<clears throat> อะไรไม่ก็แบบพี่จะไปบ้านผมอะไรเงี้ยปึ๊บปึ๊บ
โอ้โห
ปึ๊บ ปึ๊บจอดดีจัดอะ เอา ลงได้แล้ว เดี๋ยวผมเปิดประตูเองไปเข้าไปในบ้าน ยินดีต้อนรับสู่บ้านของเรานั่นเองนะคะผมนี่มีเตียงมี เรามีโคมไฟ ปิดเปิดได้ปิดหน้าต่างก็ได้นะนี่ดู นี่ เป็นไง บ้านผมใหญ่ไหมพี่
ฮารุฮาราค่ะ
คือแบบว่าที่เราทำงานเนี่ยเพื่อเราที่เราจะไปตกแต่งบ้านใช่ไหมครับพี่ครับ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วใช่ครับผม
แต่กว่าจะได้มา ก็ยากแยะเออยาก
อะไรนะ
ยากแค้นแสนเข็ญ
<laughs>
ลิ้นพัน
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวผมจะลองตกแต่งให้ดูนะครับคร่าวๆเนาะนี่ผมยังมีทีวีอยู่นะแต่ผมยังไม่ได้เอามาวางเลย แต่หมุนไม่ได้อะ มันวางอย่างเงี้ย
ทีวีลอยฟ้า
<laughs> เวรกรรมจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมลบก็ได้ผมลบเอา
อ๋อ
อ่ะนี่ลบอย่างนี้อ่ะเอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะก็รู้ว่ามันวางได้ก็แล้วกันโอเคไหมก็คือคลิปนี้เดี๋ยวเราขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ส่วนใหญ่เขามาทำงานทราบเพราะว่าเพื่อเราจะมาซื้อบ้านซื้อ รถนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะใช่ไหมครับพี่มีโซครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมกับพี่มีโซต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย เอ้ยพร้อมกันเฉย
บ๊ายบายครับผม
สำหรับคำศัพท์น่ารู้วันนี้ จอมวอน จอมวอน พนักงานร้านค้า พนักงานขาย ผู้จ้างหนิม ผู้จ้างหนิม ผู้จัดการ ผู้บริหาร เกซานวอน เกซานวอน แคชเชียร์ โยรีซะ โยรีซะ เชฟ 피자 포장원 피자 포장원 พนักงานแพ็คพิซซ่า 배달원 배달원 จัดส่ง คงกึมวอน คงกึมวอน ผู้ผลิต ฉิบ ฉิบ บ้าน ออซอโอเซโอ ออซอโอเซโอ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับครับ 감사합니다. 또 오세요. 감사합니다. 또 오세요. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ไว้มาใหม่นะครับ ไว้มาใหม่นะคะ สำหรับคำศัพท์น่ารู้วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ส่วนครั้งหน้าจะมีคำศัพท์อะไรมาใหม่บ้าง ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ ส่วนตอนนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ